สวัสดีค่ะทุกคน ครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูสอนศาสตร์ความคิดเบอร์หนึ่งของประเทศนะคะ วันนี้นะคะครูอลิซมี วิธีนะคะที่จะทำให้ คุณเนี่ยสร้างแรงดึงดูดให้ผู้ชายกลับมาหาคุณอีกครั้งนะคะอ่า อันนี้สำหรับคนที่เคย คุยกันคบกันแล้วเขาหายไป เขา ไม่ใส่ใจเราเหมือนเมื่อก่อน ไม่สนใจเราเหมือนเมื่อก่อน เราต้องมาสร้างแรงดึงดูดกันแบบนี้ค่ะอืมโอเค เริ่มเลยนะคะครูดิษให้ไว้ข้อหนึ่งคุณลองไปคิดดู คุณต้องคิดนะคะว่า เขาเนี่ยเข้ามาหาคุณอย่างไรนะคะตอนนั้นคุณเป็นอย่างไร คุณดึงดูดเขามาด้วยอะไรค่ะคุณต้องคิดค่ะอย่างเช่นคุณต้องย้อนนึกกลับไปว่า อ่ะวันที่เขาทักเรามาวันแรกนะเป็นวันที่เราโพสต์รูปอ่าสมมติทำอาหารแล้วเขาก็ทักมาหรือว่าวันแรกที่เขาทักมาเนี่ยคุณโพสต์รูปไปเที่ยวอืมอันนั้นแหละค่ะมันเป็นแรงดึงดูดที่คุณดึงเขาเข้ามา เขาถึงเข้ามาทักคุณโอเคไหมอืมนี่แหละค่ะ คุณต้องกลับไปคิดดูว่าคุณดึงดูดเขามาด้วยวิธีแบบไหนค่ะด้วยลักษณะแบบไหน โอเคเนี่ยแหละสำคัญมากเพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ พอผู้ชายเข้ามาคุยด้วยแล้วเข้ามา คบคบหาดูใจค่ะเรียนรู้กันเนี่ยคุณเปลี่ยนไปไง คุณไม่เหมือนเดิม อย่างเมื่อก่อนคุณน่ารักคุณมาใหม่หายคุณเป็นผู้หญิงลึกลับโอเคไหมเพราะตอนนั้น คุณยังไม่ได้ชอบเขาไงคุณก็เลยไม่ได้ใส่ใจแบบตอบบ้างไม่ตอบบ้างอ่ะฉันว่างฉันก็ตอบนั่นแหละเขาชอบคุณในแบบนั้นค่ะแต่พอรู้จักกันแล้วคุณเริ่มหลงรักเขาแล้วคุณก็ตัวติดกับเขาคุณก็ไปจิกเขาเวลาเขาไม่ตอบคุณก็ไม่ให้อิสระเขานั่นแหละค่ะเลยทำให้เขาเบื่อทำให้แรงดึงดูดมันตกลงคุณ เหมือนหมดเสน่ห์ไปเลยอะค่ะคุณไม่มีแรงดึงดูดอีกแล้ว ดังนั้นเนี่ย คุณลองคิดว่าตอนนั้นคุณทำยังไงคุณไปหว่านเสน่ห์ใหม่โอเคไหมคุณลงรูปแบบเดิมที่คุณคุณเคยทำ แล้วจะทำให้เขาเนี่ยค่ะ เริ่มกลับมาสนใจคุณอีกครั้ง อืมเข้าใจไหม <laughs> เนี่ยแหละค่ะผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยชอบเปลี่ยนไปอ่ะ ชอบ พอผู้ชายชอบแล้วเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะเริ่ม ทำในแบบที่ผู้ชายเขาชอบ คุณต้องเป็นตัวของตัวเองโอเคไหมสิ่งที่คุณดึงเขามาตั้งแต่แรก โดยที่คุณยังไม่รู้เลยว่า เอ้ย เขาชอบเรานะ อันนั้นแหละค่ะ คือเป็นเสน่ห์ของตัวคุณ ผู้ชายเนี่ยเขาจะ attract นะคะ ก็ดึงดูดผู้หญิงด้วยเหมือน first impression นะคะ ด้วยภาพแรกที่เขาเห็น เอ๊ะ เขาชอบแบบเนี้ย เขาดึงดูดตรงเนี้ย แล้วคุณทำบ่อยๆ โดยที่ตอนแรกคุณยังไม่รู้หรอกว่า เออ เขาชอบแบบนี้ คุณถึงดึงเขาเข้ามา นี่แหละค่ะ ไปคิดดูนะคะว่าคุณทำอะไรไปตอนนั้น อ่า แล้วให้คุณเป็นเหมือนเดิม อย่า ผู้หญิงชอบเปลี่ยนไปไง พอเปลี่ยนไป ผู้ชายเขาก็ไม่ได้ชอบในแบบที่คุณเป็นแต่แรก โอเคค่ะ วันนี้ครูลิศต้องไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครูลิศจะทำหัวข้อแยกอีกอันหนึ่ง เป็นเรื่องสัญญาณบอกว่าครั้งนี้ดีต่อใจค่ะ อ่า เดี๋ยวครูลิศตัดคลิปไป แล้วก็ไปทำอีกคลิปหนึ่งเนาะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ อ่ะ อย่าลืมหนังสือครูลิศค่ะ มาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นนะคะ คลิปนี้นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ราคาเต็มคือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ถ้าพ้นเดือนมิถุนาไปนะคะ จะเป็น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ยังไงก็สนใจก็ติดต่อครูลิศมาที่ ไลน์ ชื่อ ดาร์อลิเซ่ นะคะ D A S A L I Z E นะคะ Das Alice ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ